คนสิพาเข้าทางแม่บัดนี้
บ่สิลัดก็มาบังมันลงไป
ยามพี่ได้สนุกเด้ออยากได้ลูกเขยอยากได้แบบ ได้ลูกเขยแบบต้องแบบเห็นไร่เห็นนาเก่งบ่หรือว่าได้ใด
โอ้พุ่นแล้วลาสิเฮ็ดได้ฉันเห็นให้เห็นหน้าเก่งแล้ว หาเงินหาทองเก่งนะนี่สิกุ้มพ่อกุ้มแม่สิเฮ็ดได้ฉัน
แบบว่าคันบ่เก่งเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่าเฮ็ดแบบนี้เนาะ
อืม
แม่ได้อันตั้งค่าดองให้น้องเพิ่นอยู่บ่ลูกเป็นลูกสาวหล่างามแล้วก็ดุขยันนี่นะบางคนก็คิดว่าทั้งแม่สิแบบเอิ้นค่าดองสูงบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศรีลาดเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะบ่าวศรีลาดก็ได้เดินทางออกมาหาทาง นาน้องน้ำฝนคือเก่าทุกคนเด้อ มื้อนี้เนาะทุกคนได้เฮาก็จะมาเบิ่งพิธีเนาะ ชาวไร่ชาวนาหรือว่าชาวสวนของน้องน้ำฝนนั่นเองทุกคนเด้อ ก็คือเฮาได้ออกมาพี่แหละ อยู่บ่อนสวนน้องน้ำฝนเนาะทุกคน ทุกคนเด้อที่เฮาก็จะเดินทางเข้าไปหาทางน้องน้ำฝนเพิ่นเลยทุกคน
เป็นงามอะ
นี่เนาะทุกคนนี่ก็จะเป็นสวน ผักสวนผักของน้องน้ำฝนเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเด้อส่วนนี้อากาศี
สบายด
แดดๆโอ้สบายดีสบายดีสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดีเด้อทางแม่
ไปดี
โดยมื้อนี้ก็มาหาทางน้องพุทธน้ำพลพอนี้เนาะ
โดยสบายดี สบายดีน้องน้ำฝนคนงามเฮ็ดหยังกันเนี่ย
ผัก
เอาผักบ่
แม่นจ้ะ
เอาไปคันส้มบ่
ทุกคน
ไปขาย
แม่นบ่อ้าวคืน
เสือเอาใบมันไปขาย
ขายแบบใดขายผักเนี่ย
ขายเป็น
เป็นโลบ่
มัดนี่เป็นถ้าเป็นมัดเห็นมัด2,000 2,000เลยมัดละพัน2,000
มาติดเสื้อผักหอมบ่
มาติดกับผักหอม กับมีผู้ช่างเป็นโลกะขายเป็นโล นี่เขาเป็นขายเองอันนี้นะ
งามเนาะว้า
ผักบ่หรือน้อง
ฮ่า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 
มาทั้งช่องเนาะพอพักก็งามเนาะเคียว
เรื่องผักในงามมันธรรมชาติแต่น้องน่ะงามอยู่แล้ว
นี
โดย่
ว่าไปซ่านจ้ะเนาะ
ผักก็งามแบบเธอคุณเธอพุย
อืม
คือน้องแบบบ่ต้องถ่ายหยังดอกคน
แต่น้องงามแบบธรรมชาติ
FC เขาเบิ่งฮู้ว่าน้องน่ะงามอยู่แล้วจังได๋
โดย
บ่งามเลยช่วงนี้เอาจริง แบบหน้าทรุดโทรมแฮง
สุดโทรมบ่เด้นะ
แม่นนอนดึกหลายช่วงนี้
อันนี้ว่าสุดโทรมเนาะทุกคน
นอนลึก
แต่บ่สุดโทรมจักสิส่ำใดเนาะ
อันตอบแชทผู้บ่าวหน่อยเด้อ
อันนี
<laughs> เขาต้อบแชทหน่อยเด้อ
ตอบอยู่ตอบอยู่
แบบว่าเพิ่นทักมานะ
ว้าทุกคน มีแต่ผักงามๆเนาะทุกคนเนาะ
งามผักนะ
ผักบัวแล้วก็ผักสลัดเนาะ
บัวผักสลัดผักหอม
อันนี้ผักหอม อันผักชีลาวบ่นะแม่นบ่นี่
ผักชีผักบุ้ง
ผักชีผักบง ว้าพิลึก เดี๋ยวขออนุญาตชมสวนได้ไหมเด้อ
เอาเลยไปโพด
<laughs> ทุกคน เราต้องขออนุญาตก่อนเนาะทุกคนเนาะ ต่อมาครับจะมาเบิ่งนี่นะทุกคน เครือหมากแตงทุกคนเลยป้าโต มีครบสุดทุกคนเลยทั้งผักแล้วก็ทั้งหมากมาซั่นซะ อันนี้ก็เป็นเครือหมากแตงทุกคนเนาะเป็นหมากทุกคนเลย นี่นะ
กำลังเริ่มเป็นหมาก เป็นหมากกับที่สีร่วงเนี่ยก็มีแหละ
หมากบักใหญ่ทุกคนเลย อันนี้อันนี้ใหญ่ทุกคนเลย ป้า
สบายดีโอ้โหน้ำพ้น
ป้าทุกคนเลยพี่นะ มีทั้งผักมีทั้งหมากทุกคนเลย
มาสมสวนผักงามงาม น้องคน
ว้า
ที่ไม่ว่างเนาะ
อันนั้นจักมันหยังทุกคนเนาะผู้ เขียวๆนี่มันหยังเด้ทางพี่เนาะ
มีอย่างแน่ตัวนั้น
ตายแล้วเยี่ยม
บ้าทุกคนมีฮอดอัน หมักโมทุกคน นี่กำลังเป็นตะแพง
งามเนาะ
นี่ทุกคนเลย
กำลัง
กำลังเป็นตะแพงซ้ำทุกคนเลย ว้าวพี่น้อง
มาแต่งนี่ไม่ได้ปิดท้ายบอลน้องน้ำพ้น อืม
มีแต่หมากงามเนาะสนุกเนาะ
โดยเพราะว่า
งามคือเจ้าของผู้ปลูกอะไรนะ
แม่น
เจ้าของพางาม
เจ้าของกระพางามสวนผักกระเกียวอุ้มทุ่มอยู่เนาะ
บ่ธรรมดาเด้น้องฝนเพิ่นนี่ นี่นะทุกคนหมักแตง ผู้ใดอยาก
ก็สั่งชื่อได้เด้อ
สั่งซื้อได้ทุกคนเนาะแม่นผู้ใดอยากแล้วมากินได้ ผู้ใดอยากต้องสั่งซื้อได้
เพราะว่าคำที่ได้ยากก็สั่งได้เด้อเพราะว่า ทางเขตแถวบ้านพินก็สนุกอยู่ได้ถือหิ้วมือเนาะ
ป้าทุกคน เดี๋ยวมาชมวิวพิธี
บรรยากาศตอนแรกเนาะบาสิลัดป้า
โดย
ผูกบาสิลัดมาโทษมานะมาโทษพุ่มบ่หรือมาโทษเล่ยนี่นะ
นี ทุกคนนี่ลูกแฝดทุกคนเลย
ป้า ยำย่างอยู่
ก็ทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราคือสีพาไปเบิ่งบ่ได้ทุกคนเนาะเพราะว่า เครือหมักถั่ว มันลามไปทั่วเลยทุกคนเลย <laughs> เครือหมักถั่วลามไปทั่วเลยทุกคนเลยผู้นี่หมักแตงอีกทุกคนเลย อ่ะมาเบิ่งฝั่งนี้ทุกคนเป็นหมักเล่น เนาะทุกคนเนาะ สำหรับอยู่ฝั่งไทยเอิ้นจะ มะเขือเทศเนาะว่าซั่นซะ
มะเขือเทศ
อ่ะ อยู่ลาวเฮาเอิ้นหมักเล่นทุกคนกำลังเป็น
แต่ถ้าเขาเสื้อทุ่งคายบ้านเฮานี่จังน้อยเนาะบางทีละ
ประมาณ
5,000นี่นะหรือ10,000นี่นะมาแต่งนี่
หมักแตงบ่โอ้ลายหมากเติบด้วยบ้านเฮา
แม่น
เนี่ยทุกคนหมักเล่นเนาะกำลังเคี่ยวกำลังเป็นหมากจ่อดกซ้ำทุกคนเลย นี่ทุกคนเลย
สมเพิ่นว่าบาดนี้ละยาละขุดไปเรื่อยๆเด้อ ขุดไปบ่แม่น บัดยาเมื่อยบ่ ยาเมื่อยเฮ็ดอีกเนาะ
ทุกคน
บางสิลัดเอ้ยทางที่แห้ง
นี่นะทุกคนป้าอย่างนี้ครับคนนี้
มัน
นี่
นำก็มีเนาะ
น้ำยางอยู่ ลึกแค่นี้นะเวลาเอากระสอบกันหลักเอาเปิ่นก่อน
ตอนแรกบางสิลัด
<laughs> ได้ยินบ่ว่า น้องน้ำฝนบ่ท่วงนะทุกคนเลย
แต่ก็ฟังได้เนาะ ใช่
เนี่ยทุกคนเฮาก็ซิกแซกเข้ามา
หารนี่เนาะ
มันอยู่ในนะมันเป็นอัน ยังเขาเอิ้นว่าหยังนะห้างหมักแตง นี่แหละทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปอบรมกับน้องน้ำฝนต่อทุกคนเนาะอันนี้ก็มาชมวิวแล้วก็มา ให้ FC หลายๆคนเบิ่งสวนเพิ่นทุกคนเลย เพราะว่าเพิ่นปลูกหลายอย่างทั้งผัก แล้วก็ทั้ง หมากถั่วหมากแตงหมากโม แล้วก็มีหมากสาลีนำทุกคน พู้นแหละสวนหมากสาลีเพิ่นทุกคนพู้แต่ว่าอาจจะบ่ได้พาไปเนาะเพราะว่ามันไปยากทุกคน พู้แม่นเบิดทุกคนได้พุ่นน่ะทางพุ่นนะเขียวๆทางพุ่นนะ บ่ว่า พี่น้องสิเห็นหรือบ่ทุกคนพู้แม่นหมดแล้วพู้แม่นหมดเลยทุกคนเลย ตอนนี้หมักถั่วเนาะทุกคนกำลังเป็นเครือแต่ว่ายังบ่ทันเป็นหมาก เป็นหมากมีแต่หมากหมากแตงแล้วก็ <laughs> ทุกคนเพราะฉะนั้นข้าใช้หมากมูนี่ทุกคนมีหมากเดียวทุกคนเลยนี่ เป็นตาแพงทุกคนเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปหาทางน้องน้ำฝนเพิ่นเลยทุกคนก็ไปถามอบรมเพิ่นแหละเพิ่นน้องเพิ่นก็กำลังเก็บผักว่าซั่นซะทุกคนเนาะ นี่คือวิธีบ้านๆสำหรับชาวไร่ชาวนา ชาวสวนเนาะทุกคน
มีหยังแน่สิไปขายมื้อนี้
หลายอยู่เด้อ
มีหยังแน่
นี่ทุกคน
ผักบัวผักสลัดแล้วก็หมักเตง
โอ้ผักบัวผักสลัดหมักแตงเนาะ
แม่นเอา
เป็นหมากเลยบ่หมักแตงนะ
เป็นแล้วเป็นแล้ว
เออ
ไปขายอยู่ไสบัดนี้
ตลาดนัดบ้านเฮานี่ล่ะ
ตลาดตอนเช้า
ตลาดในบ้านเจ้าของนี่บ่
โดย
ตลาดนัด
อ๋อ
ตลาดนัดบ้านเฮาแหละ
คืออยู่ไร่อยู่นาก็ปลูกหลายอย่างเนาะน้องละ
สบายดีชะละน้อย
ป้า
เจ้าฮากะหมาบ่
สบายดี แม่น
อันนี้สมุนมาซอยบ่หรือว่าเดี๋ยวนี้
ซอยดิเอาใบมัน
แม่ลูก
เนาะทุกคน
ไก่ไก่น้อยก็ได้
สมุนนะ
นี่เอาขุดทำทุกคนเลย
เนาะ
บัดนี้แล้วสิหยัดใส่ถุงมือนำ
แม่ ถ้าไก่หายตัวหนึ่งนี่สงสัยแล้วนี่
ทางมาแต่งนี่ยังไม่ทันได้ปิดบ่น้องล่ะ
อิหยังก็
มาแต่งนะคือปากลายๆมันปิดนำมิทัน
ยังบ่ได้ปิดมัน
โอ้
ว้า เนาะคันไว้อีนี่ฉันแก่เด้อ
เออแก่แน่ว่ากินตอนแรก
ปลูกอันนี้นะใส่ปุ๋ยหรือบ่ใส่ฝุ่นบ่นี่
ใช้พุ่น
ใส่ฝุ่นบ่
ขี้พุ่นนั่นเด้ขี้พุ่นนี่
เห็นบ่ขี้ฝุ่น
อ๋อเฉพาะจังว่าเขียวเนาะ
อันนี้ขี้งัวเนาะอันนี้เนาะ
จูดปนขี้แกบ
เออ
ขี้พุ่นก็ขี้เกะเด้ไปเข้าจิ้มจิ้มแล้วก็เอา
แม่น
เกินว่า
ปุ้ยใส่
ผักปลอดสารเคมีแม่นบ่
เออ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่
แต่ก็งามเนาะ
อันทางน้องน้ำพ่นบ่อยู่ในค่ายตลาดอันนัดมื้อนี่
เคมีเนาะ
น้องบ่สิขายเอง
ให้แม่ ให้แม่แล้วไปขายหนูอายเด้หนูขี้อายเด้
อ้าวย่านว่า
บ่
ย่านว่าน้อง
น้ำพ่นไปขาย
เออ
น้ำฝนไปขายมื้อเฮาสิบุกฮอดตลาดนัดได้มื้อนี้นะ
โอ้
แม่นแม่น
ยวะ
จู่โจมเลย
ทางสนุกคือที่ไม่ได้ไปอันนั้นเนาะหัวตื่นสายแน่
สิจู่โจมให้นะถ้าขายตลาดนัดนำอื่นนะ
แม่น
ก็คือให้ทางงาน
โอ้ย
อีแม่เพิ่นไปขายเนาะ
ทางนอกนี่ยันรุดหารุดหามอยู่เนาะอายเด้
ซื้อหนึ่งแถมสองซื้อบ่น้องละ
แม่นผู้ใดแบบว่าเว้ยเว้าถึงคอเนี่ยก็บ่ขายซ้ำนะเอาให้เลย
ย่อมางามนี่ให้แล้วเนาะ
เว้ยเดี๋ยวมาเด้อจ้ะ
บ่
ทุกคนอย่าลืมเด้อบัดเมื่อย่องเพิ่นแล้วก็ไปปิดน้ำมักแตงน่ะจักกระสอบหนึงถึงเมื่อเฮา
ผู้ดีน้องน้ำฝนนะทุนหายกำไรหดเนาะน้องละ
โดย
มีรอบหน้าบ่ต้อนรับเด้อน้องว่า
แม่ถ้าบางสิลัดมาอันทุกๆเธอนี่ยันดับเลย อันใกล้น้อยก็
อืม
ทุกคน
จะรักเอาเพราะว่า
อย่าว่าน้องลงขายเองบ่แม่นบ่
เห็นบ่ผักสลัดกะ
น้องลงขายเองเจ้าว่า
งาม
อุ้มผึกมาจังเนาะ
แต่พี่เลยอย่ากินผันกระปุ้นหรือ
อีหยังหุง
คนนี่แหละก็เขาไปซื้อนี่แหละ
ว่าพัน ทางน้องน้ำพ้นเพิ่นเด้อ พอน้องน้ำพ้นเพิ่นก็คันทาพี่เลยสร้างแล้วเพิ่นจะไปส่งแม่นบ่
ตอนแดงเนาะตักส่วนแดงๆทุกคน
น้องน้ำพ้น โดย
มีหยังแหน่ไปขายมื้ออื่นนี่นะ
ผักบัวผักสลัดผักแตง
ถั่วผักแต่ผักแตง
แล้วก็มาเพชรไม่เอาไปขายบ่
หมักเพชรยังบ่มีต้นมันยังน้อยอยู่
หมักเตงนี่
อืม
เอากระปุก
ขายแนวได้น้องละ
ส่งเถอะ
ถุงเท่าไหร่
ถุง ถุงละหมื่น
ถุงละหมื่น
ถุงละมือ
เงินป้า
หมื่น ถุงหนึ่งมีจักมากถุงหนึ่งบัดนี้
อ๋อสลับกัน
สลับกันหมักน้อยหมักใหญ่อิงตามเนาะ
มีหมักน้อยหมักใหญ่แม่นจ้ะ
ขันมาใหญ่ก็ได้สองหน่วย
โดย โอ้ยบ่ขนาดนั้นเนาะ
เราทางยอดอันเรายอดน้องเพิ่นเนาะโดย
ถุงละหมื่นกีบเนาะทุกคน
ตกใจเลยเนาะว่าถุงละหมื่นเนาะ
FC ตกใจเลยเนาะบ้าหมักแตงน้องน้ำฝนคือแพงแน่วะ
ชี้แจงเพิ่นจะดีทุกคนเนาะ
กลับมาในมื้อนี้ก็จะมาทางเบาะทางน้องน้ำพ้นเนาะ
บ่แม่นเนาะ
มักแตงถุงละหมื่นเด้อทุกคนเด้อเวลาสนใจ
ยอมรับเพิ่นแน่เพิ่นทักมา เพิ่นก็จะมาลิ้นให้แม่น้องน้ำพ้น
มาเล่นวะ
เพิ่นจะมาเที่ยวเบิ่งแบบโซนพัก แบบนี้นะ
อ๋อ
ทักมาแล้วน้องน้ำพ้นยอมรับแต่ก็แบบเพิ่นเขียนหาแล้วน้องน้ำพ้นมีว่าง
ก็บ่ว่างอีหลีเด้ก็แบบนี้แหละ
แม่นก็อย่ามาถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
คันว่าแชทมาเนาะเช้ามื้อได้ดินโทรศัพท์เนาะ คันแบบนี้นะ
จักจักสิเอามื้อไหน
เพราะว่าตอนแรงน้องเพิ่นก็จะเอาพักตอนเช้าก็จะเอาอันคือลงเต่าบ่
ได้คักอะดีเนาะ
มันเป็นบางมื้อเอาฟืนลงเตา
ก็ขวัดน้ำแน่เนาะ
โดย
คิดแล้วพูดละที่หามือพูดละที่ได้ขวดนั่น ที่ได้อารมณ์ใหม่
ป้าลำมันเพิ่นก็จนแตกเนาะ
ตัดจะหึงนะ
มันกระปลูกอีกบ่นี่
โอ้หักบัหลายหรอกนั่นห้น่อยนี่แหละ
โอ ดุมันเนาะ
ปลูกเบิดซุอย่าง
ไผสิมาเป็นเคย
แต่อย่าไปทายโชนมาทุดินเถอะก็ยังน้อยๆนึงเนาะ
<coughs> แม่ยังได้ลูกเขยอยู่บ่แม่
โอ้เนาะก็อยากได้เด้อยากได้ผู้มาช่วยเนาะ
<coughs>
ช่วยเวียกช่วยงานไปที่บ่อยากได้
เบิ่งก่อนสิพาเข้าทางแม่บัดนี้
บางทีหลัดก็มาบังมันลงไป
ยามพี่เด้อสนุกเด้ออยากได้ลูกเขยอยากได้แบบ ได้ลูกเขยแบบต้องแบบเห็นไร่เห็นนาเก่งบ่หรือว่าใดๆ
โอ้พูดแล้วลาสิเฮ็ดได้ฉันเห็นให้เห็นหน้าเก่งแล้วหาเงินหาทองเก่งนะมีสิกุ้มพ่อกุ้มแม่สิเฮ็ดได้ฉัน
อืม
โดย
แต่ว่าเพิ่นนี่เก่งเรื่องหาเงินแต่บ่เก่งเรื่องเฮ็ดนาเด้ใช่ไหม
เออจักแด้กันสิกุ้มเนาะ
แบบนั้นก็ได้บ่
หาเงินเก่งหาเงินก็ได้เงินได้ก็มาจ้างอ้าวคำหาเงินเก่ง
อืมแบบว่าคันบ่เก่งเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเฮ็ดแบบนี้เนาะหาเงินได้ก็
หาเงินได้
มาจ้างเอาแม่นบ่
มาจ้างเอา
อ่าบ่เฮ็ดก็ได้เขาแต่ว่าให้มีเงินจ้างเนาะแบบ
จำหาเงินเก่ง เออบ่เฮ็ดก็ได้คันมีเงินจ้าง
อืมอืมอืม
อืม แล้วตอนนี้น้องน้ำฝนสิไปเก็บหมากแตงนี่
อีกจักหน่อยแล้ว
อีกจักหน่อยทุกคน
ก็อดใจรอเนาะแล้วก็
อืม อยากเบิ่งหั้นนะเพื่อ FC เพิ่น
แม่ได้อันตั้งค่าดองให้น้องเพิ่นอยู่บ่
สน
บ่แล้วบ่จักแนวใดเนาะจักสิว่าแนวใด แต่ท่านได้โอ้ร่มกันแบบใดเนาะ สิไปตั้งไว้โลดมันก็บ่คือเลยเนาะ
บ่ <laughs> อย่างนะบางทีแบบ
ต้องโอ้ร่มกันเบิ่งก่อนเนาะ
มีแบบลูกเป็นลูกสาวหล่างามแล้วก็ดุขยันเห็นนะบางคนก็สิแบบทั้งแม่สิแบบเอิ้นค่าดองสูงบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ
เออก็เบิ่งอะไรชำบ้านชำเมืองแหละเนาะ
คือสำบ้านสำเมืองแม่นบ่
ชำบ้านชำเมืองนี่แหละ
ยันว่าแบบว่า สมมุติว่ามีแบบคนแบบต่างประเทศนี่สนใจเพิ่นยันว่าค่าดองมันบ่คือกันหั้นนะ
ก็บ่คือได้เนาะมันก็ต่างในอยู่ ก็บ่คือได้คนชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะ
โดย ก็สำบ้านสำเมืองเนาะทุกคนก็ลองอารมณ์ลองเบิ่ง
โอ้ลงเบิ่งเนาะชำใดชำใดก็เว้าไปก่อนก็บ่จักได้เนาะ
ทางแม่เพิ่น ทางแม่เพิ่นนี่ก็
บ่จักแนวสิเว้าได้เนาะ
เว้าบ่ได้เนาะก็เบิ่งจากพฤติกรรมทาง
เออเว้าบ่ได้ เออ
ลูกเขยเขาเนาะว่าซั่นซะเนาะ
เออก็เบิ่งซะก่อน
กับพระคนงามเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สนใจทางน้องเพิ่นเห็นน้องแบบ
สิเว้าไปก่อนก็บ่ได้
ชีวิตแบบ
บางทีเพิ่นลูกเขยมาในรูปแบบ
บ้านๆนะ ตัดฟืนลงเตา
ดีแล้วก็ช่วยเหลือได้ทุกอย่างมันก็สิเว้าอีกแบบหนึ่งอีกเนาะ
เออก็แบบนึงเนาะมันก็บ่คือเฮาสิเว้าไปโลดก็บ่จักแนวสิว่าเนาะ
โดย แต่ส่วนหลายเห็นหลายคนอยู่ตั้งค่าดองไว้แต่ก็บ่ได้ตามตั้งไว้ดอกเนาะ
อืม
อย่างเช่น50ล้านก็สิเหลือประมาณ45หรือ 30
เออพุ่นแหล้ว
เนาะ <laughs> ก็สิประมาณนั้นส่วนหลายหั้นนะ
ก็จำนั่นแหละสิเว้าไปก่อนก็ได้ อืม
ทุกคนเลยผู้ใดสนใจก็มาได้ทุกคน
อืม
มาอบรมกันก่อนเด้อทุกคนเด้อ <laughs> บ่แม่นว่ามาแล้วเอาเลยได้มาอบรมก่อน
ก็มาโอ้ลมเบิ่งก่อน
เดี๋ยวผิดบังกับบ้านได้แบบนะมาแล้วเอาเลยนะ
แต่ว่า
หนูก็บ่โอเคได้แบบนั้นเนาะ
เนี่ยน้องฝนสิตีกลับได้จักหน่อยนะ
น้องน้ำพุนก็ย่านติมาแล้วเลยติยังบ่ทันโอลมเนาะ
อยู่เนาะ แม่นจ้ะยังบ่ฮู้จ้ะมันเป็นคนแบบใดมาแล้วเอาเลยโย
มาว่าซะเอ้ยเนาะ
มาว่าลายเต็มโตควันสูบยาตัวๆว่า ขวดเบียร์ก็เหล้าแนบขี้แห่แห้งคักแล้วเนาะ
มีมะนาวพร้อมแล้วนะบ่าวศิลัดเอ้ยปลูกเบิดทุก
บ่
มีมะนาวก็
อย่างแม่น
มะนาวสีบ่หรือมะนาวหยัง
มีมะนาวสี
มะนาวแล้วก็ตำมะโถเนาะมะแตงเพื่อว่าปลูกเต็มเบิด
อืม
<coughs> กันมาหน้าน้องน้ำฝนนี่ เครื่องหยังก็บ่ต้องซื้อมาทุกคนเลย
เนาะ ตำมะฮุ่งกะมะฮุ่งก็มีครบเนาะ
มังหุ่งก็มี
มีมะฮุ่งก็มี
มักแตงก็มีมักถั่วก็มีเนาะมักเล่นก็มีนี่
มะนาว ครบ
มี
เครื่องพวกตำหั้นนะ
แม่นซื้อแต่ปลาแดก
เอาเพิ่นประเภทตำแหม
แม่นซื้อแต่ปลาแดกกับผงชูรส
<laughs>
ปลาแดกก็มี
ปลาแดกก็มีทุกคน
อยู่ไข่ แม่นแม่มักเฮ็ดไว้เด้
ซื้อมาก็ดีได้
เฮ็ดช่วงอันหน้าฝนบ่แม่
เออเอ็ดไว้บ่
อืม
ช่วงอันปลาลงตอนเนาะ
ช่วงปลาน้องต้น โต่งแนะเฮ็ดไว้
อันปลาแดกปลาน้อยบ่
ปลาใหญ่เด้ปลาน้อยบ่มีปลาน้อยนะน้ำเล็กน้อยนี่แหละ
เออยันว่าแบบว่ายันว่าแบบปลาซิวบ่เด้
ปลาแดก
บ่
แม่น
ลมมิด
ปลาแดกลมฮิตเนาะ
อืมรวมหมดเลย
มีปลาซิวมีกระปูแบบนี้
ปลาหยังจักปลาหยังจักกระปูจักหยังมั่วใส่กันหมดเลย
มันจึงนัวคักว่าซั่นแหละมันผสมผสาน
อืม อืม
คันว่าใส่อย่างเดียวมันก็จะรสชาติเดียวหั้นนะ
โดย
<laughs>
พอหน่อไม้ก็มีครบได้บัดนี้คันจะกินแกงหน่อไม้ก็
หน่อไม้ก็มีบ่
แม่นแตะขยะอยู่
ไม่ก็มี
เพราะว่าทางสนุกได้มาหล่อเบิ่งมื้อนั้นน่ะนะ
อ๋อ
มาปั๊บมือน้องยัดทาน
อืม
<laughs> มามื้อนี้น้องเก็บผักเนาะโดย ก็แบบ TFC ทุกๆท่านนั่นแหละพอเพิ่นก็จะเห็นแบบชีวิตประจำวันของน้องน้ำฝนโดย
บางคนก็บ่เชื่อว่าน้องน้ำฝนเฮ็ดแท้บ่เนาะ
แม่นเพราะว่าอันนี้ก็
เออได้แต่คำเว้าบ่หั้นนะ
แม่นแต่ทางนี้ก็ทางสนุกมานี่ก็แบบมีฮู้ได้ว่าน้องน้ำฝนเก็บผักหั้นนะ
ก็คือจะมาสัมภาษณ์เรื่องหัวใจเพิ่นแหละทุกคนมื้อนี้นะ
แต่ก็เห็นทางน้องเพิ่นเก็บผักเนาะ
ก็เลยได้โอกาส
ก็ถ่ายบรรยากาศเนาะ
ให้ FC หลายๆคน แม่นชมวิวนี่แหละภายในสวนเพิ่นปลูกหลายอย่าง
เพราะว่าก็จะไปถ่ายทางงานสวนวัตถุดิบอยู่แต่ก็ยังไม่ทันใหญ่นะบ่าวสิลัด
ไปเหยียบทุเรียนเพิ่นตายต้นละ100,000
ท่านไง
บาทให้เพิ่นเอานะ
มันก็มีห้องไปอยู่หรอวะ
แล้วก็มีมันแก้วพร้อมได้เพิ่นปลูกนะครบอยู่
บ่ปลา
ใกล้สิแล้วแล้วบ่น้องหลานนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออจะเบิดเด้
ตัวนั้นเด้ตัวนั้นเฮ็ดแล้วบ่ตัวนั้น
นี่บ่สาระน้อยจะเร่งเพิ่นหลายดีเพิ่นเช็ดอยู่นี่ได้จักหน่อยนะ
ลกเลยบ่ลกเงาเลย
เออ เพิ่นสิบ่รีได้ดึงเลยได้บัดนี้ อืม
โดยเฮ็ดแบบนี้ก็คือเรื่องเวลาตอบแชตนี่คือบ่ค่อยมีเลยเนาะน้องหละ
แม่นส่วนหลายจะตอบช่วง2 ทุ่ม3 ทุ่มแม่นเอาเวลานอนไปตอบแชทแทน
ตอนเวลานอนบ่
<laughs> ก็หนาค่ำไปเลยเนี่ยแบบบ่ค่อยมีเวลานอนเต็มที่เลยช่วงนี้
อืม
ก็
เพราะว่าตอนเว้นก็มีได้เวลาเนาะ
เป็นหยัง
เลย
ถ้าน้องบ่มีเวลาก็พักผ่อนเอาอย่าไปเน้นหลายตามแชตตามสัตว์กันได้
เอาอะ
เนาะ
เดี๋ยวก็ว่าอุ้ยเปิดใจแล้วใดแชทไปก็บ่ตอบโทรไปก็บ่รับเอาอีกแล้ว
โอ้เราเปิดใจให้แค่คนเดียวบอกกับเจ้าไปโลดว่านี่
<laughs>
บ่ได้เปิดให้หลายคนเปิดให้แค่คนเดียวว่าซี่
เอาก็ต้องทำ
เราเปิดให้สำหรับคนที่เข้าใจเราว่าซี่ก็แล้วเราก็มีเวียกเราเนาะ
เลย
บางทีเราเวียกเราเฮ็ดมื้อเนาะกลางคืนมาก็บ่ได้นอนหั้นนะสุขภาพเราก็มันก็บ่อยากร้อยปานใดแล้วบัดนี้
เลย
นั่นเถื่อกะจนแจ้งเลย
ห่าน
ถึงได้นอนน่ะ
แม่บ่ให้จดแจ้งทุก
นอน
คือ
คนเลยนี่
เดียวว่ะ
ตอบแชตนี่บ่
แม่นจ้ะ
ป้าทุกมื้อนี่ก็ยังตอบบ่ทันเบิดอยู่
ยัง <laughs>
ก็สิมีข้อความใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะ
โดยแม่น
ทุกคนเลย
พอข้อความเก่าก็ยังไม่ทันตอบหมดหั้นนะ
แม่นถ้าตอบไปแล้วก็แบบมันก็มีบทสนทนาเรื่อยๆหั้นนะ
โอ้สมุนนี่เนาะ ใส่โตมานั่นได้ซะโตที่อยู่นำน้องมันนั่นได้ซะ
จักอะ น่าจะตัวนี้
เห็นหุ่งแล้วบ่คือสิหากินได้บัดนี้
คือเก่าแล้วน้องหั่นล่ะ
นี่เห็นบ่
เพิ่นก็อาจสิย่างไปแบบมั่วๆเนาะ
นี่เนาะทุกคนมื้อน่ะ
ตาบอดหัก
ตาบอดหัก
คือเจ้าของหมดทุกคนเบิ่งเอานี่
หักเข้าตาบ่
ของหักเข้าตาเนาะกำลังมาแหง
โดยทุกคนเลยโอ้ผักก็งามแฮงอะดิ
คนก็งาม
ก็คือสิเตรียมมาไว้ไปขาย
ย่องเลยแท้สนุกเนาะจะได้มักแต่งฟรีบ่
เจ้าเพิ่นฮู้ทันอยู่เนาะคนรักย่อง
โอ้ท่านอีกเนาะทุกคน
คนรักย่องอยู่เนาะผู้น้องเพิ่นก็ยิ้มหวานหวาน
เออนี่ผักบัวน่ะห้วยใหญ่นะว่าแม่นแม่นี่
เออ หัว
หลีใบหัวมันก็ไว้ปลูกอีกเนาะ
เพิ่นว่าผักบัวแบงบ่สิลัด
หัวมันเอาไว้ปลูก
อันนี้นำผักบัวแบง
ผักบัวหัวเนี่ย
เออนั่นผักบัวแบ่งตัวนี้ผักบัวหัวตัวนี้
บัวหัวหา
สนุกเห็นบ่
ผักบัวโฮแบบละโฮยังไงนะ
เออเป็นหัวใหญ่ๆกัน
อ้าว แนวนี้บ่
แล้วก็เอาใบมันเนี่ยมันกำลังเริ่มเนี่ยกำลังเริ่มจะเป็นหัวนี่ดิเนี่ย
มันก็บ่แม่นหัวใหญ่แบบคืออันเขาเจ้าขายเด้
กำลังเริ่มจะเป็นหัวน่ะ
แม่นบ่
เห็น
หัวหอมทุกคน
เอออันแบบกระเจ้าคายอยู่ในไผเห็นบ่
หอมแดงอ่ะเด้หอมแดงหอมแดงอ่ะ
นั่นแหละ
อืม
หอมแดงน้อยๆอัน
คิดว่าผักบัวแบง
จะได้ FC สิมาน้องน้ำฝนมีหอมบ่ว่าติ
เออ
ขอหอมแน่เพราะว่าแพงแน่เนาะ
เลย
พอหอมแน่น้องน้ำฝนก็จะได้กินแล้วเนาะ
ขอหอมแหน่ดิ
ขอหอมแน่มีหลายทุกคนเลยมาหลดทุกคนนี่
บ่ก็มีลายหอม
อืม
คือเหาะกะในดำกับหอมแก้มกระทือหอมแก้มเนี่ยแก้มกับลาบชีน
ผู้ใดอยากหอมมาคอนน้องน้ำฝนได้เพราะว่า
หอมคอเนาะ
หอมอันนี้ทุกคนนี้ได้นี่หอมแล้วทุกคนนี้นี่หอมอันนี้
หอมแก้มเนาะนี่ก็หอมโบหอมสี
อืม
หอมปีครบชุด
มีลายหอมเลยนะน้องน้ำฝนนะทุกคนเลย
เอาอีกบ่แม่
เมื่อยอยู่บ่
เจ้าฐานะแหละ
และเบิดแล้ว
น้องหลาเฮ็ดแบบนี้นะ
โอ้ยบ่ได้ว่าแล้วเนาะคงเมื่อย
ถ้าเดิน
เมื่อยอยู่แม่นบ่
ซื้อโคกมาต้นทีนี้คือมีกินเอาอันนั้นก็เธอเนาะเธอได้แหงค่ะนะ
โอ้ย ยังเดี๋ยวค่อยกินหั้นนะตอนนี้ยังเฮ็ดอยู่
เฮ็ดเวียกก่อนเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน เพื่อมัดเพื่อหยังอีกเด้นี่บ่ได้มีแค่นี้อีก
เพื่อเก็บหมักแตงเพื่อหยังก็ลกผักอีก
อืม
คำ
ยังหลายอย่างอยู่เนาะ
ยังหลายอย่างแล้วสิลกตัดผักสลัด
ผักหอม
ตัดผักสลัดลกผักหอม
ผักหอมงามเนาะผักหอมโอ้สลัดก็งามมาดิ
อืม
แบบว่า กินกับพันกับปุ้นเนาะใช่ไหมเนาะ
อืม
กินกับพันปลาแบบยำสลัดก็ได้นะ
ยำสลัดแนวใดล่ะเอ้ย
มันบ่ได้คมบ่แม่ผักสลัดนี่
บ่บ่ห่มได้
ยำสลัดเด้
หดน้ำได้เนาะมันจังบ่คม
แต่เพิ่นเอิ้นว่ายำอะนะ
คนน้ำนี่เช้าแรง
เฮาเห็น
อ้าว
เช้าแรง
หนูบ่เคย
ลอง
หดนะ
กิน
เฮาไปซื้อในตลาดซื้อมากินขมๆเด้
มันเป็นแนวใดล่ะ
บ่ได้ขมได้นี่นะ
ยำสลัดมันมีแบบ
อืม
เอาคนน้ำมันได้เด้
เสื้อ ในถั่วดินแล้วก็เสื้อไข่น้ำเสื้อย่อน้ำเด้เสื้อมา
ไผ บ่เคยกินยำสลัดนะ
หนูนี่แหล้วหนูบ่เคยกิน
ฮะ
บ่เคยกินยำสลัดบ่
ยำสลัด แม่นเป็นแนวใดล่ะ
เฮ็ดบ่เป็นครับนะ
นี่แหละบัวเข้าในบ้านในเมือง
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เข้าบ้าน
<laughs> อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาเห็นบ่
เออ
<laughs> บ่ฮู้เลยอิหยังเป็นอิหยังบัดนี้
อืม
โอ้
รู้แล้วเนาะเฮ็ดบ่เป็นคือว่านะบ่จักบ่เคยกินจักเทื่อ
อ้าว
มันก็มันสิมีหยังก็มีผัก
เอาอีกว่าแม่มาซะ
ไข่
สลัดมีไข่ไข่ขาว
เออ
แล้วก็มีผักในน้ำนี่แล้วก็ผักโบ
มีไข่
มีผักหอม
น้ำ
เออ
แม่น
แม่ อยากบ่
มันสิออกแบบออกหวานๆแหน่หน่อยนึงมันสิออกรสชาติมันแต่ก็แซ่บ
แล้วเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เออ
มันสิมีหลายอย่างก็มีเงินหลายก็ซื้อใส่เครื่องหลายอย่างก็แซ่บเงิน
ต้องไปหา เสิร์ชหาวิธีเฮ็ดนั่นล่ะ
ต้องแบบว่าคนมักกินผักแล้วจังสิแบบ
เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่ง ค่ะ
อืม
ว่าน่ะ
เพราะว่ามันมีแต่ผักในสลาย
แม่น
อืม
อ๋อ
ยำสลัด
ต้องมักกินผัก
อันดับแรกก็คือสลัดเลยต้องมาก่อนนะ
เฮ็ดบ่เป็นบ่เคยกินจักเทื่อ
เอ้ายำแบบงานดอกคนนี้แบบพี่เพิ่นไม่ค่อยเอ็ดบ่
เออ
พี่บ่ค่อยเฮ็ดงานดองพี่
อันนี้ก็คือ
บ่มีไผค่อยเฮ็ดดอก
หากระเดี่ยวแต่โซนนี่เนาะน้องละ
อืม
โดย
พออันนั้นแล้วก็สิอันนี้สนุกเหยียบผักเพิ่นนะ
น้องน้ำฝน
โอ้ยสนุกนี่
อยากยำสลัดทุกคนเลย
เจ้าก็บาปค่อยเจ้าก็
บ่ ยังบ่
แม่น
ปลูกสลัดแต่ว่าอยากกินยำสลัดเนาะทุกคน
แต่ก็น้องเพิ่นก็ยังมีเคยเอ็ดเนาะ
มีผักชีลาวนำเนาะโอ้ออมปลาแซ่บได้นี่
อืม
ก็ทุกคน
บ่
เบิ่งความงามของผัก
ออมป่าเริ่ม
เคยปลูกเคยหว่านกับบ่ได้เคยออมใส่จักเทื่อมีแต่กินกับลาบกับแจ่วเท่านั้น
เออแม่นบ่ ออมใส่ปลาแซ่บได
โอ้ฮะนั่นแหล้ว
ผักปลอดสารพิษทุกคนมีแต่ฝุ่นขี้งัวเนาะขี้งัวแล้วก็ขี้แกบ
อีงูที่ใกล้เนาะเขาจู
โดย
อืม
โอ้ยหมักแตงสุกหรือบ่น้องหลานี่
ก็มาแทงก็ทันแล้ว
บ่ ใช่ค่ะหมักแตง
ตาดีแต่สาวละน้อย
สุกแล้วนี่
หมดแตงเนี่ยมันลงมาได้เลยเนี่ย
เอ
มันเกิดน้ำนานพักอยู่แล้ว
อ ป้าเตอ
แต่ก็ไม่ได้ลกมันออก
เป็นแนวใช่เนาะได้แนวใช่ได้หั่นน่ะ
ไว้เฮ็ดแนวบ่นี่น่ะ
วายขึ้นไปกินแล้วบัดนี้ หนูแล้วจะเอาขึ้นไปกิน
แห่งกระเต็กน้องน้ำฝนเนาะ เช็ดนี่
มาแตงเพื่อนนั่นนะ
หมักแตงสุกสนุก
มาแตงชุบ
บุญบ่มีเลยบ่รอดหมักแตงเลยเนี่ย เช็ดน้องน้ำฝนเรียบร้อยทุกคน
เห็นบ่อ๋อหน่วยมักใหญ่เนาะน้องหล่ะป้าบเนี่ยทุกคน
สิใหญ่เท่าหน้าหนูแล้วบัดนี้ เอาผัด
มันจะที่สุกนะมันเหลืองจังซี่บ่รู้มันสุกนะ
อ่า
สุกแล้ว
โอ้เชิญก็เป็นแต่นนแล้วเนาะ
กะมื้อนี้กะแวะมาดินเยี่ยมยามที่ซื่อน้องหล่ะเอ้ย
แม่น
แต่วิธีมันคิดฮอดหั่นแหละเนาะ
พอเพิ่นก็พามาทาเพิ่นโมนทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศแบบนี้เด้มีครบเบิด
จ้า
กับ
ว่า
อ๋อโดย
เฮาเย็นนะเนาะแบบคือยามแลงคือนั่นนี่ก็แบบว่าตะเวนลงแล้วมันก็โมน
แม่นแม่น อืม
หน้าหนูก็ส้มๆ
งามคือเก่าน้องหล่ะเอ้ยเจ๊เบิ่งดูซูมเข้าใกล้กันทุกคน
ใช่เบิ่ง ชมเถอะเบิ่งดู เบิ่งทุกคน
น้องคือ
ว่าจะเหยียบ
ชม
ใกล้
ใกล้แล้ว
เพื่ออัน FC เพิ่นนั่น
ไปทุกคนให้น้องน้ำฝนเลาะเก็บหมักแตง
โดยก็จะได้เป็นคลิปหน้าเนาะว่าสิลัดนี่ก็ยาวแหงเลย
เห็นบ่
พี่แกงหนูแล้วบัดนี้หนูทางหนาแบบหูหายอยู่เนาะเอาไปซูมใกล้ๆ
น้ำแดงทุกคนเลย อืม ผู้ใดกินเนาะน้องหล่ะอันนี้นะ
โดยแม่
ผู้ใดแบบว่าหย่ำก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหั่นนะ ก็คือ
แม่บ่อยู่เด้ ปิดเอาไหม
อันนี้นะไว้ขายมาอื่นเนาะ
ในส่วนหลักแล้วทุกคน
แม่บ่อยู่ได้แล้วไปแล้ว
เออเบิ่งแน่
แมวอยู่ในส่วนหลักแล้วบัดนี้
น้องน้ำฝนทุกคน แต่ละน้อยบ่ได้เอาถุงมาซื้อ
จับไปรถเด้เด้เด้ถุงน้อยๆนะ
โอ้เบิ่งแน่เห็นว่าเพิ่นปิดนะเห็นว่าเพิ่นปิดให้นะทุกคน
หนูจะปิดให้เจ้าย่ำ
ดกเนาะ
อ่ะลองซิมเบิ่งทุกคนเลยน้องน้ำฝนเพิ่นเก็บให้
เก็บให้อ้ายได้จาก 10,000เด้อ
10,000คือหยัง
เอาน้องว่าทงละ10,000ทงละ10,000เนาะเอาพิษ
อ่ะ
นี่ชิมบ่นี่
แม่นซอยอุดหนุน
ครับ
ป้าทุกคนนี่เหมือนกันนี่
10,000บ่นั่นน่ะ
ทงละ10,000ได้น้องขาย
หวานมาจักอันนี้เนาะทุกคนเห็นบ่คันว่าใครอยากซีมเนาะ อยากให้น้องน้ำฝนปิดมังแตงให้กินมาได้เด้อ
เบิ่งทุกคนฟังเสียง
ยินดีต้อนรับแล้วว่าน้องละ
โดยยินดีต้อนรับเสมอ
อ้าวบ่สิลัดกินเลยดีว่า
อ่ะเช็ดเช็ดอยู่บ้านนะ
ลองซีมเบิ่งก่อนเด้อทุกคน
บ่ได้เสร็จบ่ได้ล้างเลยติ
อ่า
ผูปิดไป
อ่ะหนูจะปิดนั่นแหละบัดนี้
อืม
กรอบทุกคนเลยหวานคัก
แต่เด้อ
เอ้ยย่องเป็นเด้อเจ้า
หวานอะไรหมากนี่นะ
น้องกินอีเลยทางละหน่อยบ่สิลัด
เห็นบ่เห็นบ่
อืม
มันก็ <laughs> ย่องโชว์กล้องแล้ว โอ้ย จ้าง
หมักแตงยังกรอบแท้เนี่ย
มาน้องน้ำฝนมานี่ถือว่า
แตงทั่วไปนี่นะแตงกวาทั่วไป
คุ้มเนาะทุกคนได้ทั้งคลิปได้ทั้งกินทุกคนเลย
ยังหมักโมอีหลอบหนาเนี่ย
โอ้แน่นอนบรรดาบักโม่บรรดา
อ่ะอันนี้ก็ คลิปที่สองเนาะ
หมักโม่เนาะหมันหนานี่เนาะ
มื้อนี้ก็
โดย
น้องน้ำพลเก็บมาแตกมานี่
เอ้ยสิมาเรื่อยอยู่ดอกน้องหล่ะเอ้ย
แม่นบ่ ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ก็จะดังกระหลบกระแลบเนี่ยดอกพลัดลักกินมาแตกน้องน้ำพลเพิ่น
อืม
หอกไปแล้ว
หวานเนาะหมากน้อยหมากน้อยจำนี่นะหวาน
คนกันแบบนี้บ่คนไง
จักแด
คนกะวานบ่เนาะ
โอ้ตายลูกแม่ ที่จริงแล้วต้องข้ามไปปิดทางฝั่งนู้นไปเห็นหมากมันหลาย
เนาะ
บ่ได้ปลูกเครือมัน
อันนี้มาน้อยโพดน้องลำพนพุ่นข้างตัวนะไง
อ๋อมันคนละสายพันธุ์
อ้าวคือกัน
อันนี้สายพันธุ์หยังเกาะอันนี้
คือกันอยู่แต่หมากมันเด้ อันนี้หนูก็บ่รู้เด้เพราะว่ามันแบบว่าไปซื้อในตลาดนะ
ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าหมักแตงใหญ่กับหมักแตงขี้ไก่เห็นบ่
แม่นแม่นแม่นประมาณ
แม่นบ่
ยังตะขี้ไก่บ่นี่แม่นบ่
ก็ไม่ขี้ไก่และอันนี้นะ
จักแล้วบ่ได้เอาขี้ไก่ใส่
ก็ขออนุญาตกินน้ำเนาะถ่ายคลิปไปนำนะก็จะดังกรอบกระแลบน้ำแน่
แซ่บแดงๆน้ำผลเนาะ
อาหารย่องอีเลย
เออแม่นบ่อ้าย
อืม อืม
มาเมื่อหน้าอยู่ คันให้น้องตำมันบางคงเจอกับพุ่นนี่
คือสีแสบเนาะ
น้องด่าตามเป็นบ่
โอ้
<coughs> ตำบ้านน้องน่ะ
ตำบ่แซ่บได้หนูตำนะ
ตำจะว่ามืออื่นเอ่ยจะมาหา
ส่วนหลายเนาะ คนที่ว่าบ่แซ่บน่ะสามารถเปิดตามร้านขายได้ทุกคนเลย
แม่นบอก
อืม สำหรับเออมาโลดบ่ยากตำมันโอ้รสชาติคนละเรื่องทุกคนเลย
แต่มื้อนี้กะมื้ออื่นเยอะมาหาทางน้องใหม่อีเนาะพอจะซื้อกระปุ่นมาตำหั้นนะ
โอ้หนูตำบ่แซ่บเลย
เพราะว่าหน้าน้องเพิ่นก็มีผักครบ
อ๋อ
<laughs> บ่ได้ยากซื้อเนาะ
อาศัยกินฟักเป็นที่บ่
ง่ายๆก็บ่ได้ซื้อผักเนาะ
แต่ว่าเหยาะน้องเพิ่นเนาะดู
บ่บอกเอาอีหลีทุกคนนะ
มาได้มาได้
ก็ ใจแบบว่าจะมากินแบบธรรมชาตินะน้องน้ำพุนนะนั่งกินอยู่มุมแบบกอไผ่ก็ได้บ่แบบอยู่ในโซนผักนี่ก็ได้นะแบบ ยามแดงๆนะบาวสิละ
อืม
มาได้เด้ถ้าสิมาเนาะหมากนี่แบบ
แถมแถมลอยนะ
อ๋อทุกคนกินหมักแตงจนลืมว่าน้ำ FC
เตือนนะเนาะ
ก็ขออนุญาตเนาะเพราะว่าเฮากระทางถ่ายคลิปพร้อมแล้วกระทางกินมาแต่งของน้องน้ำพลก็จะดังแน่
ปลูกนี่จักเดือนน้องฝนจังได้กินหมาก
อันนี้วะ
โดย
ก็เริ่มปลูกช่วงวังเดือนธันวา
เดือนธันวา
แม่นเกือบเกือบ ถ่ายถ่ายเดือนแล้ว
ใส่ท่อบ่อันน่ะน้องน้ำพลฮดนี่
เป็นไดเด้เป็นได
ได้จุ่ม
โดยแล้วก็เอาทราย ต่อมาแล้วก็หด
อืม
ทางน้องเองบ่ฮดหรือว่าอ้าย
ถ้าว่าอันบางมื้อเนาะมันแบบแห้งๆจังซี่อะก็สิได้ใส่บัวหดเอาถ้ามันแห้งหลายแห้งจนแบบว่าดินมันกรอบๆเลยอะก็เอาไดขึ้นมาปล่อยน้ำใส่เลย
อืม
เบิดนี่ทุกคนเบิดในคู่นี่
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องเอง
10,000
20,000
20,000
20,000
น้องน้ำฝนอัน
อันเอาไปขายเทื่อหนึ่งนี่ได้จักทงน้องล่ะ
20,000 กีบทุกคน
จักมันแล้วแต่บางมื้อเราปิดหมากมันได้หน่อยได้หลายนะ
บ่อันนี้น่ะทางเอ้ยว่า
อืม
มันก็
เอากะอัน
ลายเลย
โอเคเนาะทุกคนมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็มาอ่านถ่ายทำชีวิตประจำวันของน้องน้ำฝนเนาะที่ว่าบ่ค่อยตอบแชทหนุ่มๆทุกคนแต่ก็สิประมาณนี้เนาะ
แล้ว ก็ยังทุกคนอิ่มพร้อมทุกคน <laughs> อิ่มแล้วก็สิเมื่อได้บัดนี้ทุกคนเลย
โดย ก็มาช่วงแดงๆเนาะน้องละ
โดย
ก็ฝาก FC ทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องของน้องน้ำฝน
ช่องน้องคือ ลิ้นจุดแล้วก็ลิ้นเนาะ
โดยถ้าค้นหาบ่เห็นก็คือ
ช่อง YouTube ของน้องเอง
@ แล้วก็ AHLIN
โอ
underscore ขีดข้างล่างขีดยาวแล้วก็2577
้ โอ้
อันนี้คือช่องของน้องทุกคนเนาะ
อ่ะทุกคนเลย
โดย
ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่ง
โดยฝากเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น
เพิ่มเติมเนาะเรื่อง
โดย
พิธีพิธรรมชาวไร่ชาวนาหรือชาวสวน
โดย
น้องน้ำฝนก็จะได้ถ่ายอัพลงเนาะ
โดย
โดยแม่น
ถ้ามีเวลาก็ถ่ายมือ
โดย
บรรยากาศก็ดีเนาะ
แม่น
แต่มื้อนี้น้องน้ำฝนก็คือสิไม่ได้ถ่ายแหละค่ำมา
โดยแม่นก็สิไปถ่ายแบบตอนเฮ็ดกับข้าวแทน
ก็ขอขอบใจสำหรับน้อง
โดย
โดย
สำหรับมื้อนี้ก็
ก็จักหน่อยนี่แหละ
ขอบใจเนาะน้องน้ำฝน
โดย
โดย
ที่ให้เฮานี่ถ่ายคลิป
โดย
ชมวิธีไปทำแล้วก็เบิ่งสวนเนาะแล้วก็พร้อมด้วยหมักแตงทุกคนเลย ก็สิอิ่มเลยแหละ <laughs> ก็บ่ขอบใจสำหรับมื้อนี้ก็ได้เฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเฮาจะมาอีกก็สิมาเรื่องในพิธี
โดยโดย โดย
ตำมะฮุ่ง
ส้มตำสักอย่างเลยคนเนาะแล้วเฮาจะมาดูกันว่าเป็นอะไร
โดย
โดย
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายด
โดยสีบายดี
ี